ด่วน 85 กรุงเทพพิวัตร ปลายทางนครศรีธรรมราชกำลังทำขบวนผ่านสถานีชุมทางตลิ่งชัน วันนี้ได้หัวจักรเป็น QFY 5229 ทำขบวน เบาความเร็วเพื่อเข้าสู่ทางประแจ ตู้นอนปรับอากาศจะอยู่ด้านท้ายขบวน ส่วน 85 ประกอบด้วยรถชั้น 3 รถนั่งชั้น 2 รถนั่งชั้น 2 <coughs> ปรับอากาศนั่งและนอน รถนั่งและนอนชั้นที่ 1 จะเป็นห้องส่วนตัว สองตู้ท้ายจะตัดออกที่สุราษฎร์ธานี